เราเตือนแล้วนะถ้าไม่รีบยกเลิก เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม ซึ่งสามารถยกเลิกได้เพราะว่ามันผิดอนุสัญญากรุงเวียนนาปี หนึ่งเก้าหกเก้า มาตรา หกสิบ เรามีสิทธิ์ยกเลิกได้เชื่อว่าจะต้องมีการรบกันอีกแล้วเชื่อว่าเขมรมันต้องรุกรานดินแดนเราต่อไปอีกถ้ามีการเสียดินแดนอีกครั้งหนึ่งคุณต้องเป็นจำเลยในคดีละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ที่จะปกป้องอธิปไตยของชาติถ้าในอนาคตคุณไม่ได้เป็นนายกคุณไม่มีอำนาจทางการเมืองคนอื่นเขาก็เช็คบิลคุณได้ เพราะฉะนั้นการที่อาจารย์ปานเทพเนี่ย ไปยื่นจดหมาย บอกคุณอนุทินนั้นจริงๆแล้วก็คือ คุณปานเทพบอกว่า ถ้าเรายังจะ ประชุม เจ บี ซี ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด นี้ ซึ่งนำโดยนายประสาทประสาทวินิจฉัย คุณอนุทินครับท่านนายกครับ ท่านนายกไม่รู้เลยเหรอว่านายประสาทประสาทวินิจฉัยนั้น ยืนอยู่ข้างกัมพูชามาตลอด ในการประชุม ผมเป็นคนที่ไม่ไว้ใจนายประสาทและประชาชนอีกจำนวนมากก็ไม่ไว้ใจนายประสาท เพราะนายประสาทมีพฤติกรรม ที่ส่อเจตนาการช่วยกัมพูชามาตลอดตั้งแต่สมัยที่เป็นทูตไทยประจำกัมพูชาในกรณีของคุณวีระสมความคิด ยังเสือกให้ไอ้หมอนี่ มาเป็นประธาน เจ บี ซี คอยดูสิครับ และคุณคุณคุณ คุณอาจารย์ปานเทพก็พูดชัดเจน ที่มายื่นวันนี้นัยยะก็คือไง ให้นายกได้รับรู้เอาไว้ว่าเราเตือนแล้วนะ เราเตือนแล้วนะ ถ้าไม่รีบยกเลิก เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม ซึ่งสามารถยกเลิกได้เพราะว่ามันผิดอนุสัญญา ว่าโดยสนธิสัญญาของกรุงเวียนนาปี หนึ่งเก้าหกเก้า มาตรา หกสิบ เรามีสิทธิ์ยกเลิกได้ ถ้าไม่ยกเลิก เพราะคุณมีอำนาจก็เรื่องคุณแต่ว่าเราพวกผมก็คือผมอาจารย์ประเทศและหลายคนเยอะแยะหมดที่ดูเรื่องนี้เชื่อว่าจะต้องมีการรบกันอีก แล้วเชื่อว่าเขมรมันต้องรุกรานดินแดนเราต่อไปอีกณวันนั้นคุณอนุทินคุณไม่ได้อยู่เป็นนายกรัฐมนตรีแล้ว ถ้ามีการเสียดินแดนอีกครั้งหนึ่ง คุณต้องเป็นจำเลยในคดีละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ที่จะปกป้องอธิปไตยของชาติและจดหมายฉบับนี้เป็นหลักฐานว่าคุณได้รับแล้วนะ แล้วคุณทำอะไรลงไปเปล่า ถ้าคุณไม่ได้ทำถ้าในอนาคตคุณไม่ได้เป็นนายกคุณไม่มีอำนาจทางการเมืองคนอื่นเขาก็เช็คบิลคุณได้ ว่าคุณทำให้ประเทศไทยต้องเสียอธิปไตยจากการที่คุณไม่ได้ทำ เหมือนอะไรไหมเหมือนยิ่งลักษณ์ชินวัตรทำไมถึงโดนคดีของจำนำข้าว เพราะยิ่งลักษณ์ได้รับการเตือนแล้วว่า คณะรัฐมนตรีที่อยู่นั้นคดโกงการจำนำข้าวแต่ไม่ได้กระทำอะไรเลยเพื่อป้องกัน และที่สำคัญผมอยากให้ เจ้าหน้าที่กระทรวงการต่างประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้หลักผู้ใหญ่ ที่แอบสนับสนุนหรืออุ้ม เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม ได้รับทราบเรื่องราวในวันนี้ ถ้าท่านเปิดใจท่านด้วยความกว้าง ถ้าท่านยังคงมีคุณธรรม และมโนธรรมอยู่ในจิตใจท่าน หรือแม้กระทั่งศีลธรรม ท่านจะรู้เลยว่าสิ่งที่ผมพูดนั้นเป็นความจริง ส่วนเมื่อท่านรับทราบว่าเป็นความจริงแล้วท่านจะอับอายขายหน้าตัวท่านเอง หรือทุเรศตัวท่านเอง ก็เป็นสิ่งที่ท่านสามารถทำได้ หรือท่านจะหน้าด้าน อุ้ม ไอ เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เพื่อช่วยเขมรต่อไป ท่านก็ย่อมย่อมทำได้เหมือนกัน แต่ถ้าท่านทำเช่นนั้นผมพร้อมจะตราหน้าท่านว่าท่านเป็นคนขายชาติ ศาสนาและ สถาบันกษัตริย์ด้วย ตั้งใจฟังให้ดีๆผมอยากให้เจ้าหน้าที่กระทรวงการต่างประเทศทุกคน เข้ามาฟังเรื่องนี้ ที่ผมพูดมาตั้งแต่ต้นเลย จนกระทั่งตอนนี้กำลังจะถึงจุดไคลแม็กซ์แล้ว ผมอยากให้คุณทรงฤทธิ์เข้ามาฟัง อยากให้อาจารย์ที่ชื่ออะไรก็ไม่รู้ผมเรียกว่าอาจารย์คุ้มข้าง อาจารย์ เจ็ดจุดหนึ่ง ล้านบาท ที่ได้มาจาก ท่านอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศโฆสิต ภิรมย์ที่พยายามออกมาปกป้อง นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ในเรื่อง เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม อุ้มกันไปให้เต็มที่ ท่านฟังเรื่องผมจบแล้วผมจะเรียนท่านทราบนะครับ ว่าเรื่องนี้เรือหายตายโหงแน่นอน เพราะว่าประชาชนทั่วประเทศไทย ไม่มีใครยอมรับเรื่องนี้ นะฮะรวมไปจนถึงอังคณา นะฮะลีนภัยจิต นะฮะตลอดจนนายผาสุกนายสุนัยผาสุก ตัวแทนของ <coughs> สิทธิมนุษยชนที่ออกมา ว่างๆไม่มีอะไรทำ มาพูดจาเลอะเทอะเปรอะเปื้อนเพียงเพื่อให้ตัวเองหิวแสง